สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Sukanyaya review นะคะ และวันนี้นะคะติ๊กก็จะมารีวิวเป๊ปซี่จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเป๊ปซี่กลิ่นคาราเมลนะคะ ไม่แน่ใจในเรื่องของรสชาติว่าจะมีความแบบคาราเมลด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ และนี่ก็คือเป๊ปซี่คาราเมลนะคะ จากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูpackaging ภายนอกกันก่อน ขวดเนี่ยก็ดูแบบเป็นพลาสติก เป็นขวดแบบแต่รู้สึกว่ามันแบบมีความแน่นอะแน่นไปด้วยอัดแก๊สอัดก๊าซอะไรสักอย่างนะคะ แล้วข้างนอกเนี่ยก็มีภาษาญี่ปุ่นมีเขียนว่า Japan Cola นะคะ ข้างบนนี่เหมือนจะเป็นแบบเป็นรูปก็คือน้ำเป๊ปซี่ แล้วก็อันเนี้ยไม่แน่ใจว่ารูปอะไรเป็นสี่เหลี่ยมๆก้อนๆเนี่ยนะคะฉลากเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ซึ่งเรา อ่านไม่ออกก็ข้ามไปเอาล่ะเราจะมาลอง ชิมกันเลยก่อนที่เราจะลองชิมนะคะ เดี๋ยวติ๊กเนี่ยมีแขกรับเชิญพิเศษด้วย เดี๋ยวจะเชิญกูรูทางด้านเป๊ปซี่เนี่ยมาช่วยติ๊กรีวิวในวันนี้นะคะ เชิญพบกับคุณมาร์คนั่นเอง
ปิ้ง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้น้องมาร์คเนี่ยจะมาช่วยเรารีวิวน้ำเป๊ปซี่ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นนี่เอง ก่อนที่เราจะรับรู้รสชาติของไอ้เป๊ปซี่กลิ่นคาราเมลเนี่ยนะคะ เราจะต้องมีตัวเปรียบเทียบใช่ไหมแล้วก็เลยไปเอาเป๊ปซี่แบบ original มาด้วย เดี๋ยวเราชิมเป๊ปซี่ที่มัน original ก่อนไหม โอ้โห การเปิดที่ถูกต้องคือต้องไล่แก๊สออกมาก่อนนะคะ เราได้รับรู้ถึงรสชาติ original ของเป๊ปซี่ไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดู ขวดนี้กันนะคะ ไฮไลท์ของเรา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดยากว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย รู้สึกแบบมันแน่นมากเลยอัดไปด้วยแก๊สท่านผู้ชม เอ้ยเออ
อันดับแรกเราจะดมก่อน
อืม
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นมีความแบบคาราเมลคาราเมลนะครับ
ไหนพี่ติ๊กลองดูกลิ่น original
ครับ
กลิ่นเนี่ยคือจะ มีความคาราเมลชัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นกลิ่นแบบคาราเมลแบบชัดชัดเลยนะครับ
พูดซ้ำของพี่ติ๊กทำไมเนี่ย ส่วนดูสีดูจากสีนะคะ มาร์คสีคล้ายกันไหม
คล้ายๆกันอยู่นะครับท่านผู้ชม
แต่พี่รู้สึกเหมือนไอ้ข้างขวานี่มันจะอ่อนๆกว่าป่ะไอ้ตัวคาราเมลอะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมไอ้ตัวนี้กันเลยดีกว่า
ชนแก้วท่านผู้ชมปึ้ง
เป็นไง
มันมี รสชาติ Pepsi กับรสชาติแบบ คาราเมลผสมอยู่นิดหน่อยอะครับ
เดี๋ยวขอกินอีกที เอาจริงแล้วแบบความคาราเมลอ่ะมันก็แบบน้อยนะรู้สึกแบบมีแบบนิดนึงแต่มันก็ยังคงความเป็นเป๊ปซี่ที่เป็นแบบ original ของมันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
กินได้ไหม10 คะแนนให้เท่าไหร่
ให้8ครับ
ทำไมหักอะไรไปบ้างคะกูรู
คือมันรสชาติแบบว่าแล้วแต่บางคนบางคนก็จะบอกว่ารสชาติมันแบบมันเหมือนกาแฟอะไรนิดผสมนิดนึงอะครับมันแบบ
กาแฟไปอีก
<laughs> มันผมไม่คนไม่ค่อยชอบคาราเมลด้วยอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อท่านกูรูของเราเนี่ยไม่ชอบคาราเมลนะแต่ในความ คิดเห็นส่วนตัวของติ๊กนะว่ามันมีความหวานคาราเมลซึ่งแต่ว่าเป็นความคาราเมลที่แบบน้อยอ่ะคือถ้าอ่านออกอ่ะเขาก็คงจะบอกนะคะว่าส่วนผสมอ่ะมันใส่คาราเมลไปเท่าไหร่แต่คืออันเนี้ยเราอ่านไม่ออกไงคะ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าในอันเนี้ยเนี่ยมันมีความคาราเมลไปเท่าไหร่แต่จากกลิ่นนะค่อนข้างมีความคาราเมลเนาะจากตอนที่เรายังไม่ได้ชิมแต่พอเราชิมเข้าไปแล้วเนี่ยความคาราเมลอ่ะมันมีอยู่แบบนิดหน่อยมีความนิดหน่อยอ่ะแล้วรสชาติก็ยังคงเป็น original อยู่ก็ แก๊สขึ้นไวมาก
ใช่ครับ
เอ้ย เอ้ยแก๊สมาไวมากอะเข้าเรื่องต่อก็รู้สึกว่ามันก็คงไม่ได้แตกต่างไปจากตัว original มากเท่าไหร่แค่แบบมีความคาราเมลขึ้นมานิดหนึ่งนะคะก็ไม่ได้กินยากอะไรสำหรับใครที่อยากลองนะคะก็สามารถไปหาซื้อตามชิปปิ้งที่นำเข้าของพวกจากญี่ปุ่นมาได้นะคะหาซื้อไม่ยากขวดนี้ติ๊กซื้อมาเพียงใช้คำว่าเพียงได้เหรอขวดนี้ติ๊กซื้อมา70
ใช่
บาทนะคะถ้าใครสนใจก็ไปลองหากันดูเนาะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนพี่น้องก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย